นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องแต่งงานกันไปแต่ไม่เคยได้รับคำเชยชมแต่พอเลิกไปแล้วเขากลับมาขอคืนดีมีคนมาปรึกษาว่าเราเป็นคนหนึ่งที่รักแฟนมากๆเลยค่ะเราเลยตัดสินใจแต่งงานกับเขาพอแต่งงานอยู่ด้วยกันก็มีแต่ปัญหาเต็มไปหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรสุดท้ายก็จบว่าเป็นที่เราตลอดเลยค่ะเราพยายามทำทุกอย่างแต่เขาก็บอกว่าเราไม่ชอบครอบครัวเขาไม่ชอบพ่อแม่เขาทุกอย่างมันตกที่เราหมดเลยค่ะพอถึงวันหนึ่งก็เลิกกันค่ะเขาเป็นคนขอเลิกค่ะณตอนนั้นเรารักเขามากและยังทำใจไม่ได้เลยค่ะพอเลิกกันเขาก็กลับมาคุยกับเราเขาขอให้เรารอแล้วเขาจะกลับมาหาเราเพื่อไปอยู่ด้วยกันอีกครั้งตอนนี้เขาพยายามทำทุกอย่างให้เรามากเลยค่ะเราอยากถามว่ากับผู้ชายที่เคยบอกว่าเราไม่เคยเป็นภรรยาที่ดีให้กับครอบครัวเขาได้เลยแต่จู่ๆมาวันนี้เขากลับอยากให้เรากลับไปใช้ชีวิตด้วยกันอีกครั้งเราสมควรรอไหมคะแต่ตอนนี้ใจเราไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นอีกค่ะแล้วตอนนี้เขาก็พยายามทำดีจนบางครั้งก็ทำให้เราใจอ่อนอยู่บ้างค่ะถ้าเรารอมันจะโอเคไหมและถ้าเราไม่รอจะดูใจร้ายเกินไปไหมคะเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้มันสะท้อนสิ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่นั้นเป็นนั่นก็คืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราทำลงไปแล้วแล้วเรากลับมาสำนึกผิดว่าจริงๆแล้วคนที่ดีที่สุดสำหรับเราในวันนี้ไม่ใช่ใครเลยแต่เป็นแฟนของเราภรรยาของเรานี่ถ้าเกิดสมมุติมันเป็นแบบนี้จริงๆสิ่งที่ผมคิดมันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเราสามารถที่จะกลับไปคบกันได้แต่แน่นอนแต่ละคนไม่เหมือนกันเราต้องรู้จักแฟนเราจริงๆและต้องรู้ว่าแฟนเรานี้เป็นคนอย่างไรบางคนนั้นเวลาอยู่กับคนใกล้เหมือนกับคนที่อยู่สนิทชิดเชื้อกันในทุกๆวันเนี่ยเขากลับเพิกเฉยไม่ดูแลไม่เอาใจใส่แต่บางคนเนี่ยพอรู้ว่าเป็นคนไกลเป็นเพื่อนเป็นญาติห่างๆกันเขากลับทำดีมากกว่าปกติจริงๆแล้วมนุษย์เรามีสัญชาตญาณลึกๆว่าคนใกล้นั้นอาจจะเป็นของตายคนไกลนั้นเป็นของเป็น เมื่อของตายของเป็นนั้นมาโคจรเจอกันเราจึงมีความสำคัญไม่เหมือนกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจดทะเบียนสมรสการแต่งงานกันไปแล้วเราย่อมรู้ว่าคนคนนี้เป็นของเราจริงๆเราจะทำยังไงก็ได้หรือเปล่านี่จะเป็นจิตใต้สำนึกลึกๆว่าพ่อแม่เขาตัวเขาเองเขามีมุมมองอย่างไรต่อครอบครัวของเขาสิ่งต่างๆเหล่านี้มันสะท้อนบางสิ่งบางอย่างมาให้เราเห็นและรับรู้ว่าเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ซึ่งแน่นอนว่าณวันนี้ที่มีผู้คนมาให้คำปรึกษาอาจจะไม่มีข้อมูลเพียงพอในการตัดสินใจในเรื่อง Major Event หรือเหตุการณ์ใหญ่ๆแต่ยังไงแล้วเราก็อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างวัดเหตุผลและความรู้สึกของตัวเราเองให้สมมาตรกันแล้วตัดสินใจสิ่งนั้นลงไป แน่นอนเหตุการณ์หนึ่งที่มันผ่านพ้นมาเราเคลียร์ใจแล้วหรือยังจริงๆแล้วปัญหานี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราไม่ดีแต่แฟนเราอาจจะเหงาแฟนเราอาจจะไม่เข้าใจตัวเองรวมถึงแฟนเราอาจจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาก็ทำดีกับครอบครัวเรามากๆเลยนะหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้เราต้องถามและคุยกันจริงๆจังๆเพื่อหาคำตอบร่วมกันผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าจากการคุยไปสู่การคบหากันและจากการคบหากันไปสู่การแต่งงานกันจุดชี้วัดจึงไม่มีอยู่จริงอยู่ที่ใจล้วนๆเลยผมเชื่อว่าคนคนหนึ่งที่เราไม่เคยรู้จักกัน และเรามารู้จักกันถึงแม้เราจะรู้จักผ่านเพื่อนอาจจะแม่สื่อพ่อสื่อชักชวนให้มาเจอกันคุยกันสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ง่ายเลยถึงแม้เราจะมีสะพานเชื่อมโยงซึ่งกันและกันบางคนอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนบางคนอาจจะรู้จักผ่าน online dating แน่นอนสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถชี้วัดว่าเราจะรู้จักกันต่อไปเรื่อยๆและลงเอยถึงขั้นแต่งงานกันสิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือทุกครั้งที่เรามาถึงจุดจุดหนึ่งในชีวิตเนี่ยผมอยากให้เราทุกคนตั้งคำถามว่ามันเป็นเพราะสิ่งใด 1. อายุ 2. เรามีความต้องการและปรารถนาที่จะมีชีวิตคู่ร่วมกับอีกคนหนึ่งจริงๆหรือว่า 3. เราอาจจะมีความคิดแค่เหงาหรือเปล่าเมื่อไหร่ก็ตามให้เรา checklist ตัวเองวัดตัวชี้วัดว่าเรามี1ใน3ข้อนี้ไหมหรือว่าเรามีเหตุการณ์อื่นๆข้อ4ข้อ5ข้อ6หรือ choice อื่นๆก็ได้เช่นกันเราลองดูว่าวันนี้เราต้องการสิ่งใดจริงๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา checklist ตัวเองย้อนกลับมาที่ตัวเองแล้วเราคุยกับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆว่าวันนี้ฉันต้องการสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่าฉันต้องการดูแลครอบครัวแฟนของฉันจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติเราไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้เลยเราพูดกับแฟนตรงๆได้ไหม checklist ตัวเองให้เราคุยกับตัวเองนิดนึง self talk ว่าวันนี้ฉันต้องการสิ่งใดถ้าฉันต้องการไปแค่คู่ครองคนเดียวเราลองคุยกับแฟนดูแต่ถ้าเกิดสมมติชีวิตมันบอกกับเราว่าชีวิตนี้ไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จตายตัวการที่เราแต่งงานมาไม่ได้หมายความว่าเราจะแต่งกันแค่คนสองคนแต่เราจะต้องรับครอบครัวแฟนให้เป็นและดูแลครอบครัวหรือพ่อแม่เราเหมือนเดิมด้วยซ้ำสิ่งเหล่านี้เป็นการเพิ่มภาระสิ่งเหล่านี้เป็นการเพิ่มความรับผิดชอบรวมไปถึงเราสามารถที่จะมีความสุขต่อไปได้ถ้าเกิดสมมติเราปรับมุมมองหากคนบางคนชอบที่จะเอาชนะกระหายการสร้างเรื่องให้มันดูดีเกินงามสิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีอย่างสิ่งที่ควรจะเป็น ถ้าเกิดสมมติผมมองแง่มุมหนึ่งเลยก็คือมีคนบางคนที่ชอบเอาชนะรู้สึกว่าเพราะฉันไม่ได้ครอบครองสิ่งใดฉันรู้สึกหวงเหวงเหงาอยู่ในทรวงอกว่าวันนี้ฉันไม่เหลือใครแล้วนะคนที่เคยเป็นกระโถนคนที่เคยฉันสามารถที่จะว่าเขาได้ตลอดเวลามันไม่อยู่แล้วเราจะทำอย่างไรบางคนอาจจะคิดอย่างนั้นบางคนอาจจะคิดในแง่ลบหรือคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริงอย่างเช่นการที่แฟนเราจะรักครอบครัวเรา มากเท่าตัวเราเองรักครอบครัวของตัวเราเองแน่นอนสิ่งเหล่านี้เขาอาจจะมีความคิดว่ามันไม่สามารถเป็นไปได้แล้วเขาก็เลยตัดสินใจเลิกหรือโอเคจะเลิกรากันไปแต่พอวันดีคืนดีเวลาผ่านล่วงเลยไปเขากลับพบว่าจริงๆแล้วครอบครัวที่แฟนเราดูแลเราอาจจะดีแล้วก็ได้และตัวผู้หญิงเองก็มีความคิดว่า เขาอาจจะมีความคิดที่ดีมากขึ้นโอเคมากขึ้นแล้วซึ่งผมอยากให้ย้ำเตือนและก็เน้นย้ำว่าเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่าพยายามปักใจเชื่อโดยเด็ดขาดถ้าเราไม่ได้พิสูจน์อย่างสิ่งที่เราตั้งใจให้มันเป็นไป เราต้องสังเกตว่าทำไมความรู้สึกตอนที่เขาไม่ได้ครอบครองเราเขากลับดูพยายามอย่างมากแต่ทำไมเวลาที่เขาได้ครอบครองเราไปแล้วกลับเพิกเฉยไป ผมว่านี่คือข้อสังเกตที่1เราผ่านพ้นจุดนี้มาแล้วเราจะกลับไปหรือไม่กลับไปมันขึ้นอยู่กับเราเลยท่านผมเองผมตัดสินใจเลือกทางเดินนี้ผมก็คงจะใช้ข้อมูลในอดีตและคงจะคิดว่าคนคนนี้ไม่สมควรได้รับโอกาสเพราะว่าคนคนนี้ได้เดินกับเรามาสุดทางไปแล้วหลังจากนี้มันเป็นเหมือนกับแค่ภาพมายามันก็จะกลับบนไปลูปเดิมเอาจริงๆผมก็ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าแฟนของคุณเขาตื้อคุณก่อนหน้านี้ที่คุณจะแต่งงานหรือเปล่าเขาทำแบบเดิมในสิ่งที่เขาเคยทำมาไหม นี่ยังเป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกันเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำดีในวันนี้มันเป็นเพียงเพราะอะไรเขารักเราเขาเข้าใจเรามากขึ้นและเขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำลงไปจริงๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บางครั้งเราไม่สามารถตอบได้ทั้งหมดเจ้าตัวเองเนี่ยจำเป็นจะต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ด้วยตัวของทุกคนเอง ไม่อย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นปัญหาที่บานปลายไปไกลเลยเพราะเรามานั่งรอแต่ให้คนให้คำปรึกษา นั่งรอให้คนตัดสินใจชีวิตให้เราซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เป็น major event ยังไงแล้วเราก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวของเราเองด้วยส่วนหนึ่งการรอคอยหรือไม่รอคอยไม่ใช่คำถามที่ดีทางที่ดีให้ตั้งคำถามใหม่เป็นคำถามว่าเรารักเขาจริงๆไหมแล้วเขารักเราจริงๆหรือเปล่าความรู้สึกทั้งหมดจะเป็นตัวบอกเราเสมอ หากว่าเรารักเขาในเหตุการณ์ครั้งนี้ผมเชื่อว่าการกลับไปอาจจะไม่เสียหายอะไรเพราะแน่นอนว่ายังไงเราก็เคยแต่งงานกับเขาและเราก็เลิกกันไป ถึงแม้ว่าชีวิตมันอาจจะเล่นตลกกับเราตรงที่เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะดีขึ้นจริงๆก็ได้แต่ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ดีขึ้นอย่างน้อยก็ลองดูสักครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรณตอนนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่เราอาจจะได้เรียนรู้คนคนหนึ่ง ได้เข้าใจคนคนหนึ่ง และได้เรียนรู้ว่าจริงๆมันอาจจะไม่ใช่มีแค่เรื่องครอบครัวของแฟนเราแค่คนเดียวแต่มันอาจจะหมายถึงความรู้สึกเบื้องลึกปมปัญหาชีวิตความเจ็บปวดในอดีตหรือสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่มันกัดกินชีวิตของแฟนเราทุกๆวันโดยที่เราหารู้ไหมว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเยียวยาตัวแฟนได้เลยและไม่สามารถที่จะรับมือและ handle กับสถานการณ์ต่างๆที่มันเข้ามาอย่างที่ความสัมพันธ์ของเราได้แน่นอนว่าไม่มีใครผิดในเรื่องราวเหล่านี้ทุกคนเป็นผู้ถูกกระทำและเป็นผู้ที่ไม่สามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้เท่านั้นเองณวันนี้เราทุกคนต้องตั้งคำถามว่าเรายังรักกันอยู่หรือเปล่า เราพอจะให้โอกาสให้อภัยกันได้จริงๆไหม เรื่องบางเรื่องถ้ามันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงเราก็สามารถที่จะให้อภัยความสัมพันธ์นั้นๆให้กลับมาคืนดีกันได้เหมือนเดิม นี่คือโอกาสนี่คือความสำเร็จเล็กๆที่ชีวิตชีวิตหนึ่งจะสามารถทำให้กันได้นั่นคือการกลับมารักกันเหมือนเดิมสุดท้ายนี้บางคนเวลาแต่งงานกันไปแล้วเขามักจะคาดหวังในตัวของอีกฝ่ายมากยิ่งขึ้น เราจึงต้องหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพูดจาทำลายน้ำใจเรามากนักและเราไม่ได้ดูแลครอบครัวเขาจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราต้องกลับมาเช็คลิสต์แล้วว่าตัวของเราเองเนี่ยแหละเป็นคนที่ขาดตกบกพร่องไม่ได้เป็นสิ่งที่ควรจะเป็นจริงๆหรือเปล่าแน่นอนผู้หญิงทุกคนอาจจะมีความฝันว่าฉันอยากจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผมได้ยินข่าวมากมายที่มีผู้ชายคาดหวังภรรยาของตัวของเขาเองให้เป็นแม่ศรีเรือนในบ้านให้เป็นคนที่ทำกับข้าวดูแลสามีปฏิบัติสามีทุกวันสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมรวมไปถึงเป็นสิ่งที่เป็นรากเหง้าของความคิดของคนคนหนึ่งไม่มีใครผิดใครถูกในเรื่องราวเหล่านี้เพียงแต่นี่คืออีกภาพภาพหนึ่งอีกบททดสอบหนึ่งบทเรียนหนึ่งมันคือภาพจำที่เราทุกคนไม่ได้มีความเข้าใจตรงกันแต่เราจำเป็นจะต้องค่อยๆสอดแสวงหาความจริงต่อไปว่าเราชอบในสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบนี้หรือเปล่าเราสามารถทำให้เขาได้ไหมเรารักเขาจริงไหมสิ่งเหล่านี้เป็นคำถามที่เราทุกคนมีความเชื่อที่ไม่เหมือนกันผู้หญิงอาจจะมีความเชื่อว่าโอเคฉันอยากจะแต่งงานสบายๆช้อปปิ้งอยู่บ้านผู้ชายจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติแต่งงานมาเนี่ยฉันต้องสบายมากขึ้นแน่ๆเลยทุกคนมีความคาดหวังทุกคนมีความคิดที่ไม่เหมือนกันเราต้องคุยกันจริงๆจับเข่าคุยกันคุยอย่างลึกซึ้ง Deep Conversation ซึ่งกันและกันไปเลยเพื่อเราจะได้เล็งเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ได้มีใครผิดใครถูกในเรื่องราวเหล่านี้เพียงแต่แค่เรายังไม่ถึงจุดนั้นเราเลยไม่รู้ว่าการแต่งงานที่แท้จริงมันเป็นในรูปแบบใดและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผ่านพ้นการแต่งงานไปแล้วมันจะไม่ใช่ในเรื่องของความมหัศจรรย์อะไรเลยในชีวิตมันเป็นเหมือนวันธรรมดาวันหนึ่งการแต่งงานกับชีวิตคู่มีเพียงแค่ความแตกต่างก็คือทะเบียนสมรสและพันธะภาระที่มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันไปเราคือหนึ่งเดียวกันเราคือสายสัมพันธ์ครอบครัวเดียวกันไปแล้วและเป็นความชอบธรรมถูกต้องตามกฎหมายอย่างสิ่งที่ควรจะเป็น นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าการแต่งงานผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ